มากว่ะ
ไม่ชอบสวดมนต์
ไม่ใช่ตอนนี้
พี่เบียร์เป็นคนดีมาก
ไม่พี่เบียร์กำลังทำท่านี้เพราะพี่เบียร์กำลังโดนสื่อถ่ายรูป
คิดถึงพี่เบียร์
เขาอาจจะรำคาญอยู่
เขาอาจจะมาถ่าย
อ่านเขา
ร้องไงนะรักเธอทั้งหมดหัวใจอ่ะ เอาธรรมดา
รักเธอทั้งหมดของหัวใจ
ทุกครั้งที่ฉันเห็นภา
โอ้ยน้ำตาจะไหล
วันคืนเก่าๆก็กลับ
ใช่เหรอ
มาเสมอ
เฮ้ยว่าเธอคงเป็นสุขไปแล้ว
ว่าเธอคงเป็นสุข
มันพูดเหมือนเขาเลยมันดูไม่ดีเลยนะพี่
ไปแล้ว
มันเพลงนี้ไม่ใช่หรอก
มันดู ไม่ดีเลยอ่ะ
เพลงนี้ไม่ใช่หรอ
ทุกครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้
ที่ฉันคิดถึงเธอ
สลับกันหมดตรงนี้
เปลี่ยนมูดอะเปลี่ยนมูด
วันคืนเก่าๆก็กลับมาเสมอ แต่เธอคงไม่กลับมาแล้ว
ครับ
กลับดิ
ยังมีอีกหลายสิ่ง ที่ฉันยังไม่เคยพูดสักที
โอ้ย
และมีอีกหลายอย่างที่ไม่เคยทำจนวันนี้ One two three รักเธอทั้งหมดของหัวใจ
ไม่กล้าร้องกลัวผิดคีย์
สิ่งเหล่านั้นเก็บไว้ข้างใน เธอได้ยินไหม คนดี อยากขอ
เขาตัด
มันเป็นสไตล์
ให้ความรู้สึกที่ฉันมี
ทุกคนอะ
มีอยากอยู่ เหมือนลุงแบบตกปลาอยู่บนเรือนแพอะไรเงี้ย
ที่แสนดี และชีวิตนี้ฉันมีเธอ
เนื้อเพลงหลังๆนี่มันไม่ใช่แล้วเนี่ย
หนึ่งความฝัน
เราพบกันอีก3 เดือน
เราพบกันอีก3 เดือน
ที่เอาไปทางขวานี้
ไม่ถึง3 เดือน
ไปทางฝันไปทางฝันร้องกันไม่ได้ใช่ไหมไม่ค่อยด้วยเลย
2 เดือนกว่า
เฮ้ย
พี่ให้ขอมีพี่เบียร์ดิ ขอหน่อย
คชาร้องเลย
พี่เบียร์ก็พี่ชายผมนะ
อยากได้หมีทีม
ขอหน่อย
ผมจำได้ไหมกู
อ่ะ
เอามาโยนมาเลย
คนที่ร้องได้จะมีดิว
ไม่โยนค่ะเราต้องทำนู่นทำหน
อะดิวจำเนื้อได้
ผมก็ช่วย
ต่อ
เจ๊กับพี่ป้า
ปรุงแต่งแต่ผมไม่ได้จำ
เบียร์
ดิวไปนั่งแกะเนื้อแล้วก็ยูกิก็ร้องได้เอามา
มีเจ๊ต้องไปที่ครัว
ที่เราเดิน ร่วมทางมาด้วยกัน
ลดความอ้วนลดความอ้วน
บนเส้นทางแห่งความฝัน
นี่ขายก๋วยเตี๋ยวเหรอพี่โอ๊ต
ที่สวยงาม
ทำงานสี่คน
เจ๊ทำท่านั้น
ไม่รู
ทำงานสี่คน้วะ
ว่าพรุ่งนี้เราจะพ
เต๋า
บอะไร
ทำงานสี่คนวะ
อาจจะสุข
ดิว
ทุกข์หรือเสียใจ
นี่ไง 2ละ3 4
ขนาดไหน แม้
มีร้องเพลงเรา
จะเจ็บสักเท่าไรแต่ไนของเรายังเหมือนเดิม ใครจะเจอกับอะไรโปรดจำไว้พวกเรายังเหมือนเดิม อยากอยู่เคียงข้างกัน อยากเดินไปพร้อมๆกัน จับมือกันไว้พวกเราไม่ห่างแม้ว่าจะเจออะไรก็ตามเส้นทางจะแสนไกลสักแค่ไหนเราพร้อมที่จะเดินไปด้วยกันถึงแม้เราต้องจากอยากขอให้เข้าใจว่าจะไปพบกัน ที่ปลายทางฝัน
ขอจัด center ก่อน center ไม่ดี โดนเบียดเมื่อกี้
มันต้องมีต่ออีกพี่
ต่อ ยังไม่ได้แต่ง นึกถึงหน้าคนนาย center ไม่ดี
พี่ซ้ายร้องเพลงนี้พร้อมกันทั้งหมดเลย24 คน
เฟรมอะ
เฟรมทักเฟรมอยู่นี่
ตามแฟนมาสิ
เปรียบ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 
เสียบเสียบ
เหมือนแบบพวก ขายของผิดกฎหมายแถวที่รับตาคนเลย
เปรียบจริง ๆ ด้วยอ่ะ
ลากมาลากกันมาเลย
เอามากินนี่เอามากิน
เหมือนคือว่าเหมือนคนที่แบบขายของผิดกฎหมายอยู่ตามที่รับตาคนนะใส่หมวกโจรป่าอะไรเงี้ยขายระเบิดอะไร
คือแค่นั่งกับเฟรมเฟรมเฟรมไง เสียบเสียบตรงเนี้ย
วันนี้รูดเกือบไม่ขึ้นอ่ะ ว่าเออร้องเพลงนี้เพราะมาก
เพลงนี้เอิงเช็ดออดิชั่น
ใช่ที่ภาคเหนือ นั่งนั่งนี่
ดวงดาวก็มองเห็นเธอ
เออนั่งนั่ง
น้อยเราอยู่ใต้ดาว
นั่งเสียบอยู่คนเดียวได้ไง
เดียวกัน หวังว่าเธอคงสุขดี อยู่ตรงนั้นเจอสิ่งดีๆฉันคงมีเพียงสิ่งเดียวทุกวัน มีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึงอยู่ทุกครั้งที่มองดาวมีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึงเรื่องวันวานและฝันของเรา มีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึงและบ่อยครั้งก็ทำให้เหงา คิดถึงเธอ
เฮ้ยพี่มันนิ่มมาก
ไอ้ย
คิดถึงเธอ
ถูกซ้ำอีกรอบนึง เออ จบเลยก็ได้ คิดถึงเธอ
หัวแกสเปรย์เยอะมาก
เธอ คิดถึงเธอ
ขอโทษนะครับ
ดึงดึงดึง
ตามขอไม่ทัน
เอากว่าจะรักอ่ะ
ร้องไม่เป็นนี่
ร้องไง ลืมแล้วอ่ะ
ก่อนจากกัน ขอสัญญา
ขอประทับตึงตา กว่าจะพบ
กันใหม่
ไม่ใช่แล้ว
เอาเพลงนั้นพี่ปูนปูนอ่ะ
พี่แพรวร้องไห้
เนี่ย เดินจับมือกัน
หัวใจผูกกันไง
อันนี้สิ่งสำคัญดีกว่า
ฉันไม่รู้หลังจากนี้มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงฉันไม่กล้า
ไปไม่เป็นแล้วครับ
ต้องเรียกยูกิมายูกิแฟนคลับ
รักรู้นั้นจะไปอีกไกล หรือวันใดจะต้อง
มันเกี่ยวไหมเนี่ย
ฉันไม่รู้ไม่เคยแน่ใจอะไร ฉันพูดได้เพียงว่าตอนนี้รักเธอ เทให้ถึงหัวใจ นี่คือสิ่งสำคัญที่เรายังอยู่ด้วยกัน สิ่งอื่นใดนั้นมันยังไม่มาถึง บอกได้แค่นี้ เธอรักหมดทั้งใจที่มี ให้มันตราตรึง อยู่ในใจเพื่อไปถึงวันลาจาก ให้มันตราตรึง อยู่ในใจเพื่อไปถึง
พี่คชา
วันลาจาก
พี่คชา พี่คชา
มันคนตกปลาป่ะ
มีเบ็ดไอ้สักอันเนี่ยเคยเห็นป่ะตุ๊กตาแปะตกปลาเหมือนเลย
พี่อ้นเหมือนอะไร
ในหนังเรื่องนี้ไงเรื่องอะไรนะคนมาหาเฮียแปะตกปลา
เขานั่งอยู่นานเลยเขาไม่เมื่อยเหรอ
จิโก้นี่หว่า
เพลงอะไรบอกบรรยากาศดีมาก บัง
ในโครงการไง
ไกลสุดฟ้า
นะ
ฉันก็สัญญา
เดินจับมือกัน
เอาไกลสุดฟ้าพี่
หัวเราะร้องไห้ด้วยกันมันนานเท่าไร ฉันไม่เคยลืมจากใจ วันที่เรายิ้มผ่าวันที่ทะเลาะผ่าวันและคืนเหล่านั้นจะยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนไป ยังคงเป็นหนึ่งเหมือนกับเมื่อวาน
เนื้อเอง
ในส่วนลึกความทรงจำแต่ต่างกันแค่เพียงในตอนนี้ ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่
ไม่มีใครร้องได้สูงแล้ว
วันที่เราเคยเดินข้ามผ่านทุกๆสิ่ง
มันสูงไป
ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่ แม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ
ไปบิดเลยนะปู่
ไม่ได้เคยเกิดขึ้นกับฉัน รอเธอไม่รู้ว่าเธอไม่รู้ว่าเธอได้ยินเพลงนี้หรือยัง อยากจะให้เธอได้มารับฟัง ว่าฉันนั้นคิดถึง
ชัดเพียงแค่เดียวมันชัด
ฉันนั้นไม่มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่านทุกๆ
ปูร้องอะไรพี่ปอนนะ
ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ แต่ก็เคยเกิดขึ้นกับฉัน รอ ไล่ชื่อ เบียร์
พี่อะไรนะเนี่ยมันจะซึ้งอยู่แล้วอ่ะ
ทีมทำ
โอ้ย
เบียร์
เสียเพเลย